นายกศุภชีพ อยากทราบวัตถุประสงค์ของการจัดทำโครงการนี้ครับ
ด้วยวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้เป็นการเสริมสร้างความรู้ให้กับองค์กรระดับภูมิภาคนะครับ ทั้งตัวองค์กรตัวคนพิการและกลุ่มแกนนำที่จะมาทำงานให้กับคนองค์กรคนพิการเพื่อได้ เป็นการเพิ่มทักษะความรู้ความสามารถในการส่งเสริมพัฒนาการเข้าถึงสิทธิของคนพิการ ในจังหวัดอุบลนะครับหรือในส่วนภูมิภาคผมเองนั้นเดินทางไปเกือบทุกจังหวัดขณะนี้ในภาคอีสานเนี่ยก็จะเดินทางรวมๆกันประมาณสัก10จังหวัดครึ่งหนึ่ง เพื่อประโยชน์ของการร่วมมือ ขององค์กรเครือข่ายกับองค์กรคนพิการต่อไปครับ
ครับจากการที่ท่านได้จัดทำโครงการนี้ แล้วก็ได้พบปะกับแกนนำคนพิการ ในหลาย ๆ จังหวัดนี้
ครับ
เลยอยากจะให้ท่านประเมินดูว่าศักยภาพของแกนนำคนพิการในจังหวัดอุบลนี้ น่าจะอยู่ในระดับไหนครับ A B C หรือ D ครับ
ถ้ามองจากภาพทั่วไปเนี่ยนะครับโดยปัจเจกตัวบุคคลก่อนเนี่ย ผมว่า เพราะทุกคนมีความรู้ความสามารถ เพียงแต่ว่าในส่วนที่มันขาดไปก็คือความสามัคคีหรือการสานพลังเพื่อทำให้ตัวองค์กรมันเข้มแข็งเท่านั้นครับตรงนั้นผมว่า ด้านความรู้ความสามารถคุณวุฒิวัยวุฒิ ต้อง A ครับถ้าจะให้ B หรือติด B นิดหน่อยก็เรื่องของการสานพลังเรื่องของการสร้างเครือข่ายเป็นความสามัคคีในการสร้างพลังเพื่อการขับเคลื่อนองค์กรอย่างเป็นระบบอย่างมีประสิทธิภาพครับ
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องสิทธิของคนพิการ
ครับผม
ตอนนี้คนพิการชอบมากที่รัฐบาลชุดใหม่นี้ เพิ่มเบี้ย
ครับ
ความพิการ
ครับ
ให้ตั้ง 800 บาท
ครับ
ก็อยากจะทราบความคิดของท่านนายกว่า 800 บาทนี่ มันเหมาะหรือยังครับ ในสภาพสังคมปัจจุบันของประเทศไทย
ก่อนอื่นต้องขอบคุณรัฐบาลถึงจะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะครับขอบคุณรัฐบาลที่เพิ่มให้จาก500เป็น800ถามผมว่าคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยนะครับต้อง อย่างน้อย 1,500 1,540 บาทหรือ 1,600 เพราะเป็นรอยต่อของความยากจนที่สหประชาชาติได้กำหนดไว้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเบี้ยความพิการเป็นเรื่องที่ภาครัฐอาจจะต้องให้แต้มต่อสำหรับคนกลุ่มคนที่จะต้องโดยเฉพาะคนพิการทางการเคลื่อนไหวที่ออก ไปทำงานเพราะเราต้องเสียค่าพาหนะในขณะที่ ทั้งตัวสถานประกอบการและภาครัฐเองไม่ได้เตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ให้คนพิการเราเนี่ยนะครับอาจจะต้องพูดถึงแต้มต่อในส่วนที่เป็นเบี้ยความพิการก็คือ ไปเติมเต็มให้กับคนที่ออกไปทำงานทุกวันนะครับซึ่งต้องเสียค่าพาหนะค่าอะไรอันนั้นก็เท่าไหร่เนี่ยต้องไปดูว่าความเหมาะสมอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ครับ แล้วทีนี้ไอ้คนพิการหลายคนนี่ไม่อยากจะออกมาสู่สังคมเพราะก็เห็นว่าสิ่งอำนวยความสะดวกนี่มันยังไม่พร้อม
ครับ
หรือมันมีไม่เพียงพอหรือบางที่นี่แทบจะไม่มีเลย
ครับ ครับ
เราจะทำยังไงจะบอกกับคนพิการให้ได้สิทธินี้ครับ
ครับโดยธรรมชาติของมนุษย์นี่ก็คือความลำบากก็ไม่อยากรับอยู่แล้วครับคุณวิสุทธ์ครับประเด็นก็คืออย่างนี้ลองทำคนที่เขาพร้อมที่ให้เราพัฒนาก่อน แล้วก็คนกลุ่มนี้ก็อาจจะตามมานั่นเรื่องของเฉพาะส่วนคนพิการกับองค์กรคนพิการนะครับส่วนเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกคงเป็นเรื่องต้องรณรงค์กันต่อไปให้ความรู้สังคมให้ความรู้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่เราจะได้มีสิ่งอำนวยความสะดวก คนเข้าใจว่าความสิ่งอำนวยความสะดวกเป็นแค่ความต้องการของคนพิการไม่ใช่ครับเป็นความจำเป็นที่เราต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพราะว่าความพิการเป็นความบกพร่องอย่างใดอย่างหนึ่งของร่างกายจิตใจและสติปัญญาพฤติกรรมเพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมทำให้เราพิการมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าตัวองค์กรคนพิการสานพลังผนึกกำลังให้ความรู้กับสังคมแล้วก็ขับเคลื่อนแล้วก็เข้าไปหาคนพิการที่ยังไม่ออกจากบ้านเนี่ยนะครับจะเป็นประโยชน์สูงสุดนั้นต้องฝากเพื่อนๆกลุ่มคนพิการที่ลุกมาเป็นผู้นำและเป็นแกนนำต้องสร้างความเข้าใจต่อสังคมแล้วก็กลุ่มคนพิการด้วยกันเองครับ
ครับ สุดท้ายนะครับ อยากจะให้ท่านนายกนี่
ครับ
พูด เขาเก็บตัวแต่อยู่ในห้องนี่ครับอยากจะให้ท่านได้พูดให้กำลังใจเขา
ครับครับก็ฝากบอกเพื่อนคนพิการและครอบครัวนะครับก้าวข้ามไอ้ต้องตัดสินใจว่าเราเดินออกมาหาโอกาสอยู่กับบ้านก็จะพิการนอกจากพิการทางร่างกายของเราแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้จิตใจเราพิการหรือบอบช้ำมากขึ้นไปเรื่อย ลองก้าวข้ามให้พ้นครับแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองแล้วลองออกมาสู่สังคมออกมาหาเพื่อนครับวันนี้ถ้ารู้ว่ามีกลุ่มกิจกรรมของเพื่อนคนพิการที่ไหนออกมาเถอะครับแล้วเราจะมีเพื่อนแล้วก็จะหาทางออกไปสู่ความสำเร็จบางตัวได้หรือความหวังบางตัวได้นั้นฝากเพื่อนๆว่าอย่าท้อแท้ครับความท้อแท้ทำให้เรารู้สึกว่าเราพิการมากขึ้นและอยู่ในโลกนี้คนเดียวแต่วันหนึ่งเราก็ถามตัวเองว่าแล้วเราจะอยู่ในโลกนี้คนเดียวได้หรือเปล่า เราสมควรเดินออกไปหาโอกาสผมก็เดินออกมาหาโอกาสครับใช้เวลา30 ปีหรือเอาเยี่ยงผมที่เดินออกมาสู่สังคมจากคนบ้านนอกวันนี้ก็ลุกมาเป็นผู้นำคนพิการเป็นนักธุรกิจเป็นประสบความสำเร็จถึงไม่มากเหมือนคนอื่นเขาแต่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเมื่อเราเดินเข้าหาโอกาสครับอย่าท้อแท้อยู่กับบ้านครับเพื่อนๆครับลุกขึ้นมาบอกความต้องการกับคนที่รอบข้างแล้วเดินมาหากลุ่มหาเพื่อนหาพวกพ้องในสิ่งที่เป็นคนกลุ่มเดียวกันสร้างพลังใจให้เกิดครับ
ครับต้องขอขอบคุณท่านนายกศุภชีพ ดิษเทศ
ครับ
นายกสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยครับขอบคุณครับ